ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยดีกว่าเนอะจะได้ไม่เสียเวลา ขอตั้งชื่อว่าเป็นโควต้าอานิสงส์งานของพ่อแม่ค่ะ ถามว่ามันคืออะไรโครงการนี้เป็นชื่อว่าโครงการเมล็ดพันธุ์สู่ศาสตร์แห่งแผ่นดินนะคะ
มีเอี่ยวแล้ว
คือพอไปอ่านรายละเอียดแล้วน่าสนใจมาก เพราะว่าเขากำหนดว่าจะต้องเป็นทายาทของผู้ประกอบกิจการ หรือผู้ประกอบอาชีพตามที่กำหนด
อา
ซึ่งปกติที่เราเคยได้ยินมาก็จะแบบมหาวิทยาลัยละ 1-2 โครงการเนาะที่แบบเป็นทายาทธุรกิจนี้ธุรกิจนี้
ค่ะ
แต่ที่นี่เยอะมากค่ะ
อาๆ
แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นประเภทที่สอดคล้องกับคณะนั้นๆด้วยนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ใครทำด้านเกษตรกรด้านการเกษตรนะคะ
อืม
หรือประมงเนี่ยได้ทั้งคณะเกษตร คณะวิทยาศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะประมง จริงๆมีอีกนะคะ
อืม
หรือพ่อแม่ใครรับราชการหรือทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยไปรัฐศาสตร์ได้เลย
โอ้
ไปสมัครรัฐศาสตร์ได้เลยนะคะ ส่วนบ้านใครทำธุรกิจร้านอาหารโรงแรมนำเที่ยว แน่นอนว่าต้องเป็นด้านเกี่ยวกับการจัดการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีสาขาการจัดการท่องเที่ยว แล้วก็การสร้างสรรค์การบริการเพื่อการท่องเที่ยวสองสาขานี้ก็น่าสนใจส่วนพ่อแม่ใครเป็นพยาบาลสมัครพยาบาลได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ก็จะเป็นเทคนิคการสัตวแพทย์
อืม
จริงๆไม่ได้มีแค่ 5 กลุ่มอาชีพนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ พี่มิ้นมีทำบทความรวบรวมไว้ให้ น่าจะเกิน 10 กลุ่มอาชีพค่ะ ก็เรียกว่าแบบใครที่มีพ่อแม่ที่ทำงานในส่วนที่น่าจะได้โควต้าไหมลองมาเช็คกันดูนะคะ
อา อืม